มนต์เสียงสอนอีสี เสียงเศร้า กล่อมคนเหงา ฟังครั้งใด ใจ คิดถึง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ <coughs> มาเฮ็ดเมนูสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ก็คืออยากกินอันนี้เนาะ ต้มเส้นตีนไก่แม่พี่น้องหาซื้อกินก็บ่มีแม่จ้าแถวนี้บ่มีคนเฮ็ดขายเนาะ ส่วนมากก็มีแต่เฮ็ดกินเองค่ะพวกต้มตีนไก่ ต้มก๋วยจั๊บจังสิก็มีแต่เฮ็ดกินเองเนาะค่ะ แต่ว่าก๋วยจั๊บแถวนี้ก็มีขายหลายอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าต้มเส้นตีนไก่นั่นเมนูนี่นั่นบ่มีคนเฮ็ดขายเนาะค่ะมันสิมีแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่ ถามว่ารสชาติมันคือกันบ่กับก๋วยเตี๋ยวไก่ คนละอย่างกันค่ะแต่ว่าก็คล้ายๆกัน ต้มเส้นตีนไก่นี่มันก็ส่วนประกอบหลักมันก็คือตีนไก่เนาะค่ะ ตีนไก่แล้วก็ นี่ละใส่ฟางก็ใส่เห็ดหอมเนาะสูตรของฟางเนาะใส่เห็ดหอมใส่เครื่องยาจีนใส่ตีนไก่ใส่รากผักชี ใส่อันนี้ใส่แทนเนื้อเนาะนี่ใส่แทนเนื้อไก่เนื้อหยังก็เอิ้นขาเห็ดหอมทุบแช่น้ำแล้วก็ทุบ ทุบแบบนี้แล้วค่ะทุบให้มันเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้ แล้วก็ซี่โครงหมูเนาะใส่ซี่โครงหมูน้ำสิได้นัว ข้างหม้อให้เดือดเนาะค่ะ เครื่องปรุงกับปรุงคือจังเครื่องก๋วยเตี๋ยวนี่ละค่ะ ปรุงบ่ยากเลย นี่มีผักมาลวกใส่น้ำมือเนี่ย นี่ผักกวางตุ้งสีม่วงค่ะ ผักกวางตุ้งสีม่วงนี่ยายเราปลูกเนาะค่ะเราก็เลยเอาให้ นี่ ขอบคุณผักกวางตุ้งจากสวนยายพานะคะ ยายแล้วก็มาเอาพันธุ์อยู่นี่ยายก็ว่าเอาเอาไปกินแน่ฟางเจ้า มันใหญ่แล้ววะสัน ก็เลยไปเก็บมาได้สามสี่ต้นเนี่ยนะคะเอามาลวกใส่ พอดีมาเซ็ตต้มเส้นกินเนาะค่ะ <laughs> เดี๋ยวขอใส่เห็ดหอมลงไปก่อน เห็ดหอมค่ะเห็ดลงไป รากผักชีค่ะรากผักชีใส่ลงไป ลมเย็นว้อยๆอยู่ค่ะ ลมเย็นบวกด้วยไอฮ้อนๆ <coughs> นี่ละเสียงก็ยังเป็นบ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะแต่ว่าร่างกายแข็งแรงดีแล้วล่ะ โอ้ซี่โครงหมูนี่ซี่โครงเล้งนะคะ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ เพื่อว่าอย่างว่าตีเพื่อว่า ไก่มันสิได้ออกสีน้ำตาลน้ำตาลน่าน่ารับประทานเนาะค่ะ สีมันสิน่ากินก็แบบตีนสีขาวๆนะ อันนี้คลุก คลุก ใส่มือนี่แล้วค่ะ คลุก สุดตีนดำตีนน้ำตาลเนาะค่ะ ทาสีให้มันก่อนนั่นละ <laughs> ทาสีให้ไก่ก่อน เฮ็ดกินบ่ยากจะเฮ็ดขายก็ได้เด้อสูตรนี่ ปกติเขาก็เพิ่นก็มีเฮ็ดขายเนาะแต่กี้ฟางก็เรียนอยู่อั่นสารคามเนาะ เพิ่นสิต้มหม้อใหญ่ๆซ้ำพี่ คนนี่ไปกินนี่ แต่ละมื้อนี่เบิด ต้มเส้นต้มก๋วยจั๊บ โจ๊กจังสิเบิด โจ๊กจับเส้นนะ ร้านนั้นโอ้คนไปกินดีค่ะขนาดเขาเจ้าต้มใส่ซี่โครงหมูซี่โครงไก่นี่ละ ต้มใส่หม้อบักใหญ่หนึ่ง นี่ พอคลุกตีนให้มันดำแล้วเฮากะเอาไปลงหม้อเดือดๆเลย นี่ เอาลงเลย สีมันก็ยังสิคงอยู่เนาะค่ะ ลงเลย เครื่องปรุงทั่วไปเลยค่ะ น้ำปลาเกลือ ผงปรุงรส ยาจีนแล้วก็เครื่องพะโล้เนาะ หรือว่าเป็นเครื่องพะโล้ เลย ซีอิ๊วขาวรสเห็ดหอม พริกไทยป่น เปื่อยดีดึงดึงเด้งเด้งดึงดึงเลยพี่น้อง เปื่อยดีดีจ้ะ สิเฮ็ดให้เหนียวนุ่มดี มันสิบ่เปื่อย นี่ โอเค ใส่ผักเข้าไปน้ำ เส้นเหนียวนุ่มดี ฟางสิปรุงแล้วบัดนี้ แซ่บแล้ว มาแล้วต้ม อุ้ยต้มเส้นนะพี่น้อง พอดีกินข้าวเที่ยงแล้วจ้ะ นี่มีผักกับพร้อม ผักกรอบๆกะหล่ำเนาะ กระตาเครื่องปรุงมาแล้วค่ะ ผักหอมผักชีหอมนี่ฉีกใส่เลย เฮ็ดกินบ่ยากค่ะ อืม กระเทียมเจียว ไอ้ป่น เผ็ดเด้นี่ใส่หลายบ่ได้ เดี๋ยวจะกินบ่ได้ โอ้ย ผักโรยผักนิดหน่อย ไอ้ ตาแซ่บแต่ชิมก่อน แต่ว่าซิมอยู่ในหม้อบางใดนั้นแซ่บ อืมค่ะต้องปรุงเพิ่มก็ ฟังก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้อง เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเสริมภูมิคุ้มกันเนาะคะ เอ่อเป็นผลิตภัณฑ์ของคุณอ้ำอภิชาตินะคะ แบรนด์พาว สกัดจากสมุนไพรสิบชนิดนะคะ แล้วก็สกัดจาก พลูคาวค่ะ พลูคาวนี่แบบเข้มข้นเลยค่ะ แล้วก็รับประทานก่อนอาหารนะคะ ให้ดีขึ้นเนาะค่ะ กินกันรับประทาน หนึ่งช็อตกับหนึ่งช็อตก่อนกินอาหารเนาะค่ะ กินง่ายค่ะ มันจะออกมันบ่ขมเด้ จะออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็ได้กลิ่นของสมุนไพรมาเต็มเลยพี่น้อง บางช่วงบางใดนี่ฟางก็บ่ค่อยสำบายเนาะค่ะ ก็มาได้สมุนไพรตัวนี้แหละ เฮ็ดให้ฟางร่างกายแข็งแรงขึ้น หน้าตาสดใสเนาะค่ะ มาพี่น้องบัดนี้เฮามากินอันนี้นำกัน เดี๋ยวฟางโทรหาแม่กอก่อนจ้ะว่าสิถามแม่กอที่ว่าส่งยาไอ้สมุนไพรไปให้กินบางเดือนที่แล้วนะ
จ้า
สมุนไพรอันยี่ห้อพร้าวนะแม่แม่กอ นี่ทักทายแฟนๆแน่แม่กอบ่เห็นหน้าแม่กอเลยเนี่ย
จ้า
คือบ่เห็นหน้า
โอ้ผู้ให้เจอผู้ให้ก็สั่งว่าใจดีเนาะบัดดีจ้าพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน
<laughs> วิดีโอคอลกับยายกอเนาะค่ะนี่นี่นี่
เป็นจังได้อยู่ดีสบายสุขสุขคนอยู่บ่
<laughs> นั่นเด้นะยายเกาะนั่นไผขึ้นฮอดนั่น
นั่งแกะมะขามอยู่นี่ล่ะนี่
ฟังอยู่ร้อยเอ็ดเนาะค่ะแม่เกาะแล้วอยู่อุบลอยู่อุบลก็เลยวิดีโอคอหาเดือนที่แล้วส่งสมุนไพรนี่ล่ะพร้าวนี่ล่ะไปให้ยายเกาะกินไปให้ยายเกาะซิมเป็นจังไดยายเกาะ
จ้าจ้าจ้า เยี่ยม
เป็นจังไดสมุนไพรส่งไปให้กินดีอยู่บ่
เอาเว้าได้ยินอยู่ ดีอยู่ตัวตะกี้ก็คือจังอ่อนเพลียอยู่ว่าได้กินมันนี่คือจังมีเงินแห้งหลายเติบอยู่
โอ
ฟังกิน้ไปเรื่อยๆก็คือสิดีขึ้นไปตามลำดับอยู่ดอกเนาะ
จ้า เบิดละตีอันส่งไปให้น่ะนะ สิส่งไปให้อีก
ล่ะ
สิส่งไปให้อีกขวดนึง เด้อแต่สิส่งไปให้ทางไปรษณีย์
สัญญาณบ่ค่อยดีเนาะมันลง
สัญญาณมันบ่ค่อยดีจ้ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวสิส่งไปให้เด้อสันเด้อ
มันล่มมันล่ม
จังสิได้ไปยามกันผู้ละมันสิได้ส่งไปก่อนเพราะว่าบ่ทันได้ไปอีกง่ายซั่นดอก
จ้าจ้ามาอีกก็ยัง
มา กินพ่อแม่พี่น้อง อืม มาเห็นตีนไก่นำกันค่ะ อืม ผักสดๆ โอเคแล้วพี่น้อง อืม อืม น้ำซุปเข้มข้นไหมจ๊ะนัวนัว ช่วงนี้สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดี บำรุงด้วยเห็ด อืม เห็นเห็น แซ่บก็ไปกินอยู่ร้านค่ะ เป็นเมนูที่เฮ็ดแล้ว สามีฟังบอกว่าแซ่บเนาะ มีเมนูผักต้มเส้นก๋วยจั๊บจั่งซี้เลามัก เลาว่าแซ่บหลาย เห็ดนี่กินแทนเนื้อได้เนาะค่ะ แทนเนื้อไก่เนื้อเป็ดได้ อืม อืม เปื่อยดี อืม ตีนไก่ หลายคนชื่นชอบ <laughs> อืม ส่องกระจกก่อน เอาโทรศัพท์ส่องกระจก นี่ละสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้ฟางบ่ค่อยมั่นใจเวลายิ้ม หนึ่งเวลาที่ยิ้มย่านแบบว่ามีหยังติดแขวแล้วก็ย่านกินข้าวใหม่ๆจั่งซี้มีกลิ่น กินอาหารติดปากกินกระเทียมกินผักเนาะ แต่ว่าฟางก็มีของดีอยู่ มีแนวดับกลิ่นปากอยู่ค่ะ เป็นสเปรย์ดับกลิ่นปากเนาะค่ะ เป็นของสเปรย์ดับกลิ่นปากนะคะ พาวเมาส์สเปรย์เฮอร์เบิลเฟรชเนาะค่ะ <coughs> ฉีดหลังรับประทานอาหาร หรือว่าใส่แมสน่ะ มันเฮ็ดให้เรามีกลิ่นปากเนาะใส่โดนๆนะคะ นี่ฉีดนี่เข้าไปเลย อืม อืม หอม เฮ็ดให้ฟางมั่นใจขึ้นมาอีกค่ะ เพิ่มความมั่นใจให้เราได้ เวลากินข้าวแล้วเฮ็ดคลิปแล้วใหม่ๆจั่งซี้เนาะ ไปคุยกับสามีไปคุยกับลูก โอ๊ย ซึ่งแม่นเจ้ากินหยังมานะ ลางเทื่อกินปูดอง กินปลาแดก กินนั่นกินนี่กินกระเทียมเพิ่นว่าเหม็นว่าซั่น แต่ว่าพอฉีดตัวนี้เข้าปากปุ๊บ หอม ชื่นใจค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปมื้อนี้ค่ะ ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องฮักอีสานบ้านเฮา แล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ฟางฮักอีสานเนาะค่ะ ฟางฮักอีสานสิเฮ็ดคลิปมาสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆค่ะ บ่ว่าสิเป็นคลิปอยู่ทางอุบล อยู่ชัยภูมิ หรือว่าอยู่ร้อยเอ็ดบ้านของฟางเอง ฟางสินำเสนอทุกเมนูอาหาร เกี่ยวกับอาหารอีสาน อาหารบ้านเฮา ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแบบเต็มอิ่มแบบจุใจค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมในมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มนต์เสียงสอนอีสีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มใดหนอ ส่งเสียงซอมาคราวคลึง ใครคนหนึ่งซึ่งหลงมนต์ คนสี ซอ <coughs> อ่อนอีละอีอ่อนอหลงมนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด ออดอ่อนเสียงซอบาดใจ จากแฟนผู้ใดเพิ่นสีส่งตามลม อยากเด อยากมาเห็นหน้า คนคอยเข้าท่าอยากเห็นหนุ่มตากลม แววแต่เสียงไอสีซอฝากลม แววแต่เสียงไอสีซอฝากลม อยากเว้าอยากชมและคือสิเป็นบุญ ตา
ยี่ห้อนี้ที่ฟางมั่นใจ พาว สารสกัดจากพลูคาวเข้มข้น พร้อมสมุนไพรอีกสิบชนิด ดื่มแล้วสดชื่น